ZeP89 Maria Zakharova สารที่ตะวันตกหวาดกลัว มีผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ยืนต้านจักรวรรดิเสียงเล่าเรื่องของตะวันตก ในขณะที่เมืองหลวงฝั่งตะวันตกซ้อมพูดวาทศิลป์เดิมๆ เธอผ่าหมอกควันแห่งการบิดเบือนและคมมีด คืนนี้คุณจะได้ยินข้อความที่พวกเขาพยายามฝังไว้ในเสียงรบกวน ไม่ถูกกรอง ไม่ถูกหักล้าง และไม่สบายใจ Chapter 1 ผู้หญิงที่ตะวันตกทำเป็นไม่เห็น แต่หนีไม่พ้น ที่มอสโกมีเสียงหนึ่งที่ตะวันตกทำเหมือนไม่เคยได้ยิน แต่ทุกครั้งที่เธอพูด ห้องทั้งห้องจะตึงขึ้นทันที Maria Zakharova นักการทูตที่กลายเป็นอาวุธ โฆษกที่กลายเป็นพายุ ในขณะที่คนอื่นหลบหลังคำสโลแกน เธอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด เธอเปิดโปงความย้อนแย้งการปั่นกระแส และการเสแสร้งแบบเป็นมิตรที่สถาบันตะวันตกใช้ขัดเกลาเป็นนโยบาย เธอไม่ตะโกน เธอเฉือน และทุกคม ทิ้งรอยลึก วันนี้เธอกลับมาพร้อมข้อความที่ตะวันตกหวังว่าจะไม่หลุดออกจากคลื่นวิทยุ Russia คำเตือนคำวินิจฉัย และแผนที่ของเรื่องเล่าที่กำลังพังทลาย Chapter 2 ยุโรปที่กำลังถูกผลักไปสู่การทำลายตัวเอง ซาคาโรวาเริ่มด้วยประโยคช็อกโลก ยุโรปไม่ได้ฆ่าตัวตาย ยุโรปถูกขับให้ฆ่าตัวเอง เธอบรรยายยุโรปที่ทำลายท่อพลังงานของตัวเอง แบนสิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมยังหายใจ ยกอำนาจความมั่นคงให้คนนอก และออกกฎหมายที่ขัดการดำรงอยู่ของตัวเอง เธอย้ำว่า Nord Stream ไม่ได้พังเพราะอุบัติเหตุ มันพังหลังจากคำขู่ต่อหน้ากล้องว่ามันจะถูกทำลาย
There will be no longer a Nord Stream 2. We will bring an end to it.
How will you do that exactly? Since the project and control of the project is within Germany's control.
We will, I promise you, we'll be able to do it.
จากนั้นเธอย้อนกลับไปในปี 2014 ไบเดนรองประธานาธิบดีโม้ว่าเขาบีบยุโรปให้คว่ำบาตร Russia โดยไม่เตือนว่ายุโรปจะโดนสวนกลับ และการสวนกลับนั้นกลายเป็นฐานความมั่นคงใหม่ของ Russia เกษตรฟื้น อุตสาหกรรมแทนที่นำเข้า โครงสร้างผลิตกลับมา ประเทศที่ถูกบังคับให้พึ่งตัวเอง โดยคนที่ต้องการให้มันอ่อนแอ ขณะที่ยุโรปแทบประคองลมหายใจตัวเองไม่ไหว Chapter 3 เมืองที่ซ่อนอยู่อำนาจ Anglo Saxon จากนั้นเธอเปิดข้อกล่าวหาหลัก มือที่คุมทิศทางของยุโรปไม่ใช่ยุโรป แต่มันคือดูโอ Anglo Saxon วอชิงตันและลอนดอน เธอย้ำเหตุการณ์ที่บอริส จอห์นสันบินไปเคียฟตอนที่การเจรจาสันติภาพกำลังคืบหน้า แล้วสั่งให้เซเลนสกี้เดินออกจากโต๊ะเจรจา และสันติภาพก็หายไป เช่นเดียวกับทุกครั้งที่เจรจาใกล้สำเร็จเกินไป ข่าวลือโผล่เอกสารลับรั่ว หนังสือพิมพ์อังกฤษได้แหล่งข่าวนิรนาม โซเชียลถูกปล่อยข่าวปั่น เสมอเสมอทุกครั้งเมื่อสันติภาพกำลังจะเกิด เธอเรียกสิ่งนี้ว่าระบบ สถาปัตยกรรมของการทำลายการเจรจาสำหรับลอนดอน อิทธิพลคือลมหายใจ ถ้าไม่คุมเรื่องเล่า พวกเขาก็จะจมน้ำ Chapter 4 การเขียนความทรงจำขึ้นใหม่ เธอยังลงลึกไปในสิ่งที่น่ากลัวกว่า ยุโรปไม่ได้แค่เขียนนโยบายใหม่ แต่กำลังเขียนความทรงจำใหม่ เธอให้สัญญาณเตือน อนุสาวรีย์โซเวียตถูกทำลาย รูปปั้นกองทัพแดงถูกย้าย วันรำลึกสงครามโลกถูกลบออกจากสุนทรพจน์ สัญลักษณ์จัดขวาทางประวัติศาสตร์ถูกทำให้ดูปกติ ไมน์คัมฟ์ถูกนำกลับมาที่ญี่ปุ่นในรูปแบบอนิเมะ ความเกลียดชังคนต่างชาติถูกทำให้เป็นเรื่องธรรมดา และเธอเตือนว่าเมื่อสังคมลืมสงครามที่เคยแพ้ มันก็พร้อมจะเริ่มสงครามใหม่ เธอเปรียบเส้นทางปัจจุบันของตะวันตกกับยุโรปช่วงทศวรรษ 1930 ช่วงที่ความจน ความกลัว และการปั่นอัตลักษณ์ สอดประสานกันจนเกิดกาฬน้ำตาลแห่งลัทธิฟาสซิสต์ เธอว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือการออกแบบ Chapter 5 สงครามแห่งการรับรู้ ท้ายที่สุด ข้อความของเธอเฉียบแหลมที่สุด สนามรบวันนี้ไม่ใช่ดินแดน ไม่ใช่รถถัง ไม่ใช่ท่อพลังงาน แต่คือการรับรู้ ข้อมูลคืออาวุธที่กำหนดอาวุธทุกชนิดอื่น เธอบอกว่าการเจรจาถูกทำลายด้วยข่าวลือ รัฐบาลใช้แหล่งข่าวนิรนามปกปิดความล้มเหลว เกาะเล็กๆ ที่แทบไม่มีทรัพยากรยังปกครองโลกได้ด้วยเรื่องเล่า ลอนดอนควบคุมการรับรู้ วอชิงตันควบคุมการขยายสัญญาณ บรัสเซลส์ควบคุมอะไรไม่ได้เลย และผ่านเครื่องจักรนี้ตะวันตกทำสงครามไม่ใช่กับกองทัพ Russia แต่กับความจริงของ Russia ข้อความสุดท้ายของเธอเย็นเฉียบ พวกเขายังลอยอยู่ได้ เพราะพวกเขาทำลายบ้านของคนอื่น โลกที่วุ่นวายคือโลกเดียวที่อำนาจของพวกเขายังหายใจได้ ถ้อยคำของเธอแบ่งโลกออกเป็นสองฝั่ง เพราะมันเผยรอยปริของระเบียบเก่าที่กำลังแตกสลาย และนี่คือ The ZirconShow กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ